สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไผ่ไทยสารวันคือเก่าเด้อพี่น้อง นี่เขาก็ เดินทางมาพักอยู่อ่า หลักสามสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกเขาว่าสิพักอยู่ตาดเยืองเนาะ เขาก็เลยบ่ได้พักอยู่นั่นก็เลยออกมาพักอยู่ หลักสามสิบแปดพี่น้อง กำลังอาบน้ำแล้วพี่น้องฮอดบ้านพักเนาะ แล้วก็สิไปหากินข้าวเนาะพี่น้อง สบายดีนะที่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ
ตอนนั้นก็อยู่บ้านพักพี่น้อง มื้ออื่นตอนเช้าเราก็สิ เดินทางไปอันนั้น ตาดผ่านเนาะพี่น้องมื้ออื่นตอนเช้าเราสิเดินทางไปตาดผ่านต่อเนาะ คืนนี้เราก็สิพักอยู่นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราสิออกไปกินข้าวจักหน่อยเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ โอเคพี่น้องไปเบิ่งชมกันเลย ทางนอกเนาะพี่น้องฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกยาเลยเนาะกำลังหยุดพี่น้อง บ้านพักเนาะหรือว่าโรงแรมเนาะพี่น้อง เอามาพักกันนี่พี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ยกำลังหยุดตกเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่มาพักกันนี่พี่น้อง มื้ออื่นเราก็สิเดินทางไปตาดผ่านพี่น้อง นี่คือทางไปตาดผ่านเนาะพี่น้องออกมานี่เนาะ เห็นทามเขาเจ้าเขาว่าสามร้อยเมตรว่าซะ ประมาณสามร้อยเมตรว่าซะเขาไปนี่เนาะพี่น้อง มีป่ายอยู่นี่พี่น้องป่ายนี่เนาะ ป่ายนี่พี่น้อง เขามันนี่พี่น้อง ออกมานี่เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่ตาดผ่านต่อเนาะพี่น้อง ก็เข้ามาแต่เที่ยวนะเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเปิดกล่องล้างให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเลย นี่พี่น้องป่ายตาดผ่าน น้ำตกตาดผ่านเนาะ อากาศ
กินอยู่หั่นเนาะ
สายหันนะเออไปผมไปยางเลย โอ้ฝนตกเลยพี่น้องเลยผ่าน ตกตลอดฝนกันดิ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องบรรยากาศเนี่ยโคตรดีเลย นี่เขาเปียกมาเพียก็มี มาเพียสมตำ ตอนนี้ทางไปตาดจำปีเนาะพี่น้อง ออกมาเนาะ ตาดจำปีก็สิเขาไปทางนี่พี่น้องเอ้ย ได้ค่ะพี่น้องเบิ่งตัวนี้ตาดผ่านเนาะ ตอนนี้น้ำตกตาดผ่านเขาไปไหนพี่น้อง จะมากินเขาเนาะ บรรยากาศ
เอา
เอายัง
มาเพียบ่ เลิกก่อยก่อยกับต้ม
เอา เอากอด กอดกับตบ
เอาก่อยกับต้ม ข้าวเหนียวนำ
เนาะพี่น้อง
แม่นค่ะนะ
เบิ่งเราก็สิมาเอาเครื่องดื่มก่อนพี่น้อง เอาเบียร์ก่อน เอาเบียร์ก่อน
กินเบียร์
อืม
น้าคณะกินเบียร์
ทอนเนาะ
อ๋อ
บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกตลอดพี่น้องเลย มานั่งกินข้าวเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง กับข้าวมาแล้วเนาะ ก้อยพี่น้องก้อยกับต้มเนาะ สั่งก้อยกับต้มมากินพี่น้องเลย แต่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ขอให้กินข้าวกันพี่น้องเลย
เลิกกินข้าว
มาพี่น้องกินข้าวพี่น้อง กินข้าวเนาะ
โอเค
กินกับก้อย ก้อยสุกว่ะ
อืม
ว่าจะคือบ่ก้อยดิ
ง่าย
เด้อพี่น้องกินข้าว
กินก่อย กินก่อยสุกนะ
กินให้เบิดเด้อ พี่น้อง เนื้อปลาคุณคุณ
มีอยู่ว่ามันหนึ่งสี่สิบ
โอ้ยเดี๋ยวทำอยู่ตรงนี้เงินเนาะ มื้อนี้กินข้าวคาบเดียวพี่น้องเลย ไป ปลาเคยกินข้าวเปียกเนาะไม่ได้กินข้าว กินข้าวคาบเดียวเบิดมื้อ เราเมื่อยพี่น้อง ตาคนกับพ่อตาคนพี่น้องเลย ฝนตกเลยเนาะ ข้าวในตู้กินเนาะ
กินดิ
ต้มเปื่อยพี่น้อง แซ่บอยู่เนาะต้มเนาะ ครับพี่น้อง พักนั่นคือ
ต้น
ต้นก้นใช่ป่ะอืมสะระแหน่ไปแม่นบ่
เรื่องในกระตา
มา บ้านพักเขาก็คืออยู่ข้างๆเนาะพี่น้องเนาะ มันกินข้าวเลย บ้านพักเขาคืออยู่ อยากกินข้างล่างนี่
ไม่ซื้อมันก็
มื้อเย็นไปแวะกินอยู่เซ่แล้วมื้อเย็น
ไปซื้อมาปีงกินอยู่บ้าน
เนาะ แม่นละซื้อไปกินอยู่บ้าน มื้อเจ็ดโมงแปดโมงไปเนาะ เนาะ มื้อช่วยกันอย่างไป เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะ มื้อไปตาดผ่านต่อเนาะ เดี๋ยวถ้าส้มคลิปเนาะ เดี๋ยวมื้อก็สิไปตาดผ่านเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะอยู่ตาดผ่านนะคะสิเดินทางกลับเนาะพี่น้อง กินให้เบิดเลย เนาะฮะ
กินได้ร้ายแต่มันจะไม่หิวเขาอีก
อืม
กินได้ร้ายแต่
มีที่ล็อก
มันเลิกเกินเที่ยงคืนมากหิวเขา
เอ้เนาะพี่น้องเราก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะ สิจ่ายเงินเพิ่นพี่น้อง
เบียร์จะกินมื้อหรอไหม
เบิดแล้ว
เบียร์มาหา
มื้ออื่นเฮาว่าสิแวะซื้อเอาไม้นี่พี่น้อง เห็นเขาว่าดังไฟติดดีเนาะจักไม้หยังก็บ่ฮู้พี่น้อง ไม้หนึ่งเศร้ามัดหนึ่งเศร้าพันเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อเอาเมื่อดังไฟพี่น้อง ตาดเนาะ เขาไปนี่ก็ตาดจำปีเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นสิลองไปเบิ่งแต่เห็น ถามเขาเจ้าไว้เขาเจ้าว่าเขาปิดเนาะช่วงนี้เขาปิดว่า น้ำมันลายเนาะ น้ำลายเขาว่าถากลายเนาะ มื้ออื่นบางทีเขาเขาไป ตาดผ่านเนาะตาดผ่านออกมาเขาก็สิเข้าไปตาดจำปีพี่น้อง เดี๋ยวถาส้มด้วยกันพี่น้องเลย นี่ก็ใหม่พี่น้องเลย เดี๋ยวสิซื้อมาตั้งไฟเนาะ มัดหนึ่งเศร้าพัน โอเคพี่น้อง ไป
โอ้โห
แถวนี้บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องที่บรรยากาศสวยงามครับพี่น้องเลย อากาศเย็นเลยเนาะ เดี๋ยวไปซื้อเอาอยู่พุ่น เดี๋ยวไปถามเขานะ มาซื้อเอายาสีฟันเนาะ ยาสีแขว เขาเบิ่งอยู่ไหนดิ นี่ว่าเขาขี่สลิง มืออื่นไปขี่สลิงเห็นป่ะ เดี๋ยวมืออื่นเราจะไปลองไปขี่สลิงเบิ่งพี่น้อง ขี่สลิงขามไปฝั่งนั้นเนาะเห็นป่ะพี่น้อง มืออื่นพี่น้อง ฝากติดตามรับชมหน่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นจะพาไปตาดผ่านเนี่ยพี่น้องเขาไปนี่เนาะ ขี่สลิง เพราะว่าเขามาเฮิงนะพี่น้องเมื่อก่อนเขามาได้อยู่ประมาณสิบกว่าปีเนาะเกือบเศร้าปีไปเลยพี่น้องเขามาแต่โดนๆนะพี่น้องเลย นี่เขาก็ สิลองไปเบิ่งว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายเนาะ นี่แหละพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเข้าไปพักผ่อนเนาะ มาแต่กินข้าวเฮาก็สิเข้าไปพักผ่อนเนาะพี่น้องมื้ออื่นเฮาก็สิเดินทางต่อเนาะ จะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะ โอเคพี่น้อง พี่พี่นาพอกันใหม่พี่น้อง